กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประกอบช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่นเกมตัวซูปี้นะครับแล้วก็จะมา อัปเดตนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับของตัวธนบัตรนะครับพอดีนะครับเกิดการนะครับถอนเงินไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับว่าต้องถอนเงินแบบไหนนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะมา ลองถามเพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับถึงจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มันได้ทำภารกิจนะครับก็ทำไปแล้วนะครับตั้งหลายครั้งก็ไม่สามารถถอนได้เช่นเคยนะครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเพื่อนดูเลยนะครับสำหรับธนบัตรนะครับนี้ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นั่นเองซึ่งนะครับผมถอนไปแล้วนะครับก็เป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับผมทำจนเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคน ก็เหมือนเดิมทุกคนแต่ว่ามันให้ผมประมาณสามสิบเก้าบาททุกคนนี่ให้ผมสามสิบเก้าบาทนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นเหมือนผมนะครับก็ฝากเพื่อคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทถอนไม่ได้ตอนนี้นะครับก็ครบหมดแล้วหรือว่าต้องทำให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นะครับหรือว่าจะต้องทำตามภารกิจนะครับหรือว่า อาจจะเป็นอื่นๆอีกก็ด้วยอีกก็ได้นะครับซึ่งผมก็ทำไปหมดแล้วทุกคนก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ถอนไปได้นะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับจะมาถามเพื่อนดูนะครับว่าเพื่อนนะครับเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับทำไม หนึ่งพันสองร้อย บาทถึงถอนไม่ได้เขาก็บอกว่านะครับสามารถถอนได้เมื่อนักบินนะครับ สว่างทุกตัวนะครับนี่ตอนนี้นะครับสว่างไปแล้วประมาณหกตัวเหลือสองตัวนะครับทำมาเกือบ สิบกว่าครั้งทุกคน แต่ว่าก็ไม่สามารถถอนได้เช่นกันนะครับเห็นไหมทุกคนเชิญตัวเชิญเพื่อนนะครับสองคนครั้งละสองคนจนหมดนะทุกคนก็ถือว่าใช้เยอะมากนะครับจากสองร้อย เกือบสามร้อยคนก็ใช้หมดนะครับนี้มากดตัวนี้จนหมดเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าสาเหตุไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรใครที่รู้ก็ฝากเพื่อคอมเมนต์ด้วยแล้วก็สำหรับนะครับเกมนี้นะครับหรือว่าแอปนี้สำหรับจำนวนเงินก็สามารถถอนเงินได้ปกตินะครับแค่คลิปนี้นะครับผมจะมาถามเพื่อนเฉยๆนะครับว่าทำไม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถึงถอนไม่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหรือว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย บาทตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ